สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุปองสุปอนเนาะจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาชม สบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮากำลังสิไปบักโม บักโมหน่วยละ 3,000 กีบพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งมากินข้าวบ่ได้เลยพี่น้อง แล้วก็บ่คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็แล้วเลย มื้อนี้บ่กินแต่ข้าวต้มหน่อยหนึ่งหั้นแหละ ถ้วยหนึ่งพู้นแหละเนาะ แล้วก็ตอนเที่ยงก็กินอันข้าวเปียกเส้นไป แล้วก็บ่อยากอีกเลย ป้า 3,000 กีบก็สุกเสยพี่น้องเอ้ย ก็สุกอยู่เด้อ
กินบักโมพี่น้อง
แม่น กินบักโมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้สิหาแล้วก็ อันนี้คืออีหยังพี่น้อง อันนี้คือของคนท้องใช่ไหม หรือบ่ใช่ เอาอันนี้ อันนั้นมาดู ขาตั้ง ซื้อบักม่วง 1 กิโลพี่น้อง แล้วก็ห่านบ่อนไปซื้อนะ สดนำลาวอีก เบิดประมาณครึ่งหมากพี่น้อง กินไปแล้ว กินไปแล้วคือสิไคๆแน่ ตอนแรกผะอืดผะอม ห่วย ต้องหาบักม่วงมาแล้วว่ะ อันนี้คืออาหารของคนท้องใช่ไหม สงสัยแหละพี่น้อง แล้วก็นมดัชชี่ นมอีหยัง นมเปรี้ยวพี่น้อง แล้วก็นมอันนี้สองกล่อง กล่องหนึ่งบ่พอจ้า อย่างหนึ่งเฉาก๊วยไปเลย ฟาร์มเฮาส์ หมดไปอยู่เท่าไหร่นี่ หลายแล้วพี่น้องเอ้ย บักโมแดงๆเลย เด้อพี่น้อง กินบักโมนำกันแหม บ่สบายแต่ก็กินบักโม พ่อใหญ่เหี่ยวอยาก แล้วพ่อใหญ่ดาวอยากกินบักโม เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ป้า
ฮะ ไว้เอาถือ คืออะไรวะ